เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาที่ห้องรับรองชั้น 3 โรงพยาบาลไทยนครินทร์ ถนนบางนาตราดคู่ขนานขาออก กม. 3.5 แขวงเขตบางนา กรุงเทพมหานคร นายแพทย์เจริญมีนสุข ประธานกรรมการบริษัทโรงพยาบาลไทยนครินทร์จำกัดมหาชน พร้อมศาสตราจารย์คลินิก นายแพทย์ทิพชาติบุญยรัตน์พันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลไทยนครินทร์ นายแพทย์สิทธิยศ จันทรสาขา หัวหน้าแพทย์ศูนย์ทางเดินอาหารโรงพยาบาล รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์ ทรัพย์สมุทรชัย ศัลยแพทย์ที่ปรึกษาโรงพยาบาล ได้ร่วมกันเปิดศูนย์ทางเดินอาหารโฉมใหม่ ภายใต้การบริการเคลียร์ชัดโรคทางเดินอาหารรู้เร็ว รักษาไว ภายในงานได้มีบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก สำหรับการเปิดศูนย์ทางเดินอาหารโฉมใหม่ในครั้งนี้ ทางคณะผู้บริหาร รวมถึงแพทย์เฉพาะทางโรงพยาบาลไทยนครินทร์เล็งเห็นความสำคัญ ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคเฉพาะทาง จึงได้มีการเปิดศูนย์เฉพาะทางขึ้นมา เป็นการเฉพาะไว้บริการผู้ป่วยเพิ่มขึ้น โดยมีแพทย์ผู้ชำนาญการที่เพียบพร้อมดูแล และเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยได้มาตรฐาน และมีความปลอดภัยมาบริการผู้ป่วยแบบครบวงจร โดยศูนย์ทางเดินอาหารโฉมใหม่ ตั้งอยู่ที่ชั้น 12 ของโรงพยาบาล เป็นศูนย์ทางเดินอาหารโฉมใหม่ ที่พร้อมให้บริการแบบ One Stop Service โดยเน้นการดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร รวมไปถึงโรคยากและซับซ้อน โดยการนำเทคโนโลยีระบบ AI จากศูนย์ฟูจิเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เข้ามาช่วยในการวิจัยโรคทำให้การรักษามีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงมากยิ่งขึ้นไป
แต่มันจะมีบางส่วนเนี่ยที่บางทีตาเรามันก็จะมีข้อจำกัดอะไรสักอย่าง เขาก็จะ3เซน2เซนเราก็สามารถตัดได้เลย ซึ่งการตัดตรงนี้คนไข้จะไม่เจ็บใหญ่เข้าไปดูทางทวารหนักเนี่ยจะใช้เวลาแต่ละคนแล้วแต่จะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 30 นาที
สวัสดีครับผมนายแพทย์สิทธิยศจันทรสาขานะครับผมหัวหน้าศูนย์ทางเดินอาหารโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะครับผมตอนนี้โรงพยาบาลไทยนครินทร์ของเรานะครับได้เปิดศูนย์ทางเดินอาหารนะครับอยู่ที่ชั้น 12 นะครับผมโดยเป็นการรวมกันของอายุรแพทย์ทางเดินอาหารนะครับผมและศัลยแพทย์ทางเดินอาหารนะครับแล้วก็ศัลยแพทย์ทางด้านมะเร็งนะครับด้วยการผ่าตัดแบบ2กล้องนะครับผมของเราเนี่ยจะมีห้องตรวจทั้งหมด 6 ห้องนะครับผมแล้วก็รองรับการตรวจนะครับโดยจะมี แพทย์ประจำอยู่ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับผมแล้วก็ ตลอดทั้ง 7 วันเลยนะครับผมข้างในของเราก็มีห้องส่องกล้องทางเดินอาหารนะครับทั้งหมด 2 ห้องนะครับเพื่อรองรับจำนวนคนไข้ที่มาทำการรักษาที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์ของเรานะครับเราจะพบว่าคนไข้ที่แผนกทางเดินอาหารของเราเนี่ยจะเพิ่มจำนวนที่มากขึ้นนะครับผม ของเราเนี่ยศูนย์ทางเดินอาหารของเราเนี่ยจะ รวมได้ในการวินิจฉัยรักษานะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำก็คือคนไข้มาด้วยปวดท้องท้องอืดแน่นท้อง วินิจฉัยด้วยการเอ็กซเรย์ส่องกล้องนะครับ หรือว่าตัดติ่งเนื้อไป ในกรณีที่การส่องกล้องนั้นจะต้องได้รับการผ่าตัดโดยการส่องกล้อง แล้วก็จะมีทาง คุณหมอเฉพาะด้าน โดยทางนี้โดยตรงเพื่อทำการรักษา แล้วมีอายุรแพทย์มะเร็งที่คอยดูแลครอบคลุมทั่วการรักษาครับผม ใช่ครับนวัตกรรมของเราเขาเรียกว่า AI assisted colonoscopy นะครับผม แต่การทำของเราเนี่ยก็คือจะใช้เป็นแพทย์ทำการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับผม แล้วเราก็จะมีตัวกล้องและอุปกรณ์เนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นเหมือน AI ปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะนะครับ ช่วยบอกว่าณเวลานั้นที่เราส่องกล้องนั้น ตรงนั้นเนี่ย ติ่งเนื้อที่เราตรวจเจอเนี่ยมันมีความเสี่ยงในการเกิดเนื้อไม่ดีได้หรือเปล่านะครับผม
การผ่าตัดแบบผ่านกล้องนะครับ ก็ใช้เครื่องรับสัญญาณกับอุปกรณ์ในการผ่าตัดคือจอรับสัญญาณภาพนะครับ ซึ่งที่ไทยนครินทร์เราเนี่ยอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดนะครับ เป็นจอรับสัญญาณภาพที่มีความคมชัดนะครับ ที่สำคัญคือสามารถใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Indocyanine Green นะครับ ช่วยฉีดสีเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนในการผ่าตัดลงได้ครับ
อ๋อคนที่มาส่องกล้องเนี่ยโดย 100 คนที่มาทำการส่องกล้องนะครับ เราก็จะพบว่ามีมะเร็งลำไส้อยู่ที่ประมาณ 3-5%นะครับ100 คนนะยิ่งอายุที่เพิ่มมากขึ้นก็จะมีความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมเราคงไม่อยากให้เกิดมาถึงปุ๊บมาถึงแล้วเป็นมะเร็งนะครับผมแต่ว่าเมื่อเราอยากจะวินิจฉัย ติ่งเนื้อก่อนการเกิดมะเร็งได้ ซึ่งติ่งเนื้อก่อนการเกิดมะเร็งเนี่ยเขาเรียกว่าอะดีโนมาซึ่งถ้าเราตรวจเจอไวก่อน ซึ่งเราสามารถตรวจเจอไวได้ขนาด 2 มิลลิเมตร 3 มิลลิเมตร เราเจอเราก็ตัดตรงนั้นได้เลยนะครับ แต่ในกรณีที่ 3% ถึง 5%นั้นเป็นมะเร็งลำไส้ การรักษาของเราเนี่ยเราก็จะมีทีมแพทย์ศัลยแพทย์ที่การผ่าตัดโดยการส่องกล้อง ซึ่งอย่างที่อาจารย์ชัยรัตน์ได้กล่าวไปว่า แผลเล็กแล้วก็หายไวผลข้างเคียงน้อยนะครับผมก็โรงพยาบาลไทยนครินทร์ของเรานะครับ ก็เปิดศูนย์ทางเดินอาหารชั้น 12 นะครับ ซึ่งเป็นการรวมของแพทย์สหสาขานะครับ ซึ่งการรักษาของเราเนี่ยจะสามารถครอบคลุมการรักษาได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีอาการก็อย่าปล่อยให้รอช้าอาการนะครับ เพราะว่ามะเร็งถ้าตรวจเจอก่อนรักษาไวนะครับผมแล้วก็ ผลแทรกซ้อนข้างเคียงจะน้อยนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีอาการอายุน้อยกว่าอายุเกิน 45 ปี ก็แนะนำให้ส่องกล้องคัดกรองเรื่องมะเร็งลำไส้นะครับผม